ตกปลาครับ ได้ทั้งปลาได้ทั้งเบ็ดครับ เอ้ยเร็วเดี๋ยวหลุดเว้ย เอาไม่มาฝั่งนี้วะ นี่ตีคันลงน้ำไปปลาลากเอ้ยเกี่ยวเปิดไม่เปิดหน้ารอก ปลาลากลงน้ำไปตีปลายางหา เร็ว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  เอาเลยเอาขึ้นก่อนหาเจ้าของคันมาแล้วเจ้าของคันมาแล้ว เออ ได้ยัง เออ เอ้ยเอาเอาปลาขึ้นเอาปลาขึ้นมาก่อนเลย เดี๋ยวคันเราดึงเอาแต่ไม่ยังปล่อยสายนะเดี๋ยวเดี๋ยวสายมันตกอย่างงู้น เออ อย่าปล่อยอย่าปล่อยสายนะ นี่ครับตีปลาหาคันในน้ำ เฮ้ยแกะปลาก่อนแกะปลาก่อนช่างมันก่อนช่างมันก่อน แกะปลาก่อนยังไงสายตึงไว้ก่อน เดี๋ยวปลามันดีดลงน้ำไปอีก ระวังมือนะอ่าโอเคปล่อยปลาไปก่อน โมคันไปแล้วเหรอ
เก็บเบ็ด
ไม่ไม่
เก็บเบ็ดไหมป้า เก็บเบ็ดใช่ไหม มาขอเปลี่ยนมุมหน่อยนะคะ
สายเอง
อ่ะ อันนี้เป็นลุงเรานะคะ เราต้องหลบไกลๆหน่อยเพราะว่า
เขาคันตกน้ำไปลูก เขาคันตกน้ำไป
ค่ะ เราหลบไปก่อนนะ อันนี้เบ็ดตกน้ำนะคะ เดี๋ยวเราซูมให้ อันนี้ซูมเรียบร้อย นี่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 เขาจะเอาเบ็ดนู่นนู่นนู่นเห็นสายไหมเนี่ย สายในในสาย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  ก็โยงไปตรงไหนเอ่ย ลงไปข้างบนนู่นนะ โยนไปที่เบ็ดของ แถวแถวฝั่งนู้นนะคะ ยังไม่เห็นเส้นเบ็ดชัดอะ เส้นเบ็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามไป แล้วมันก็หายไป มันตกอยู่ในน้ำ
โน่นเราคันก็ไม่รู้แล้ว
คันอยู่ฝั่งนู้น
คันอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมครับคันตกน้ำเราตีไป
ปลานี่ปลาที่ปลาตกได้
ไม่ใช่อันนี้ปลาปลอมปุก อ่า
มุกมุกมุก
นี่
นี่เหยื่อ
นี่อ่ะนู่นคันเขาเก็บฝั่งนู้นไปแล้วเย้ mission complete เรียบร้อยค่ะ
อยู่ฝั่งนู้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเหยื่อมันจะมีไอ้ตรงเนี้ยเห็นปะ
อ่านี่นะ
ตรง
นี่นะ
ตรงที่มันเป็นคมๆแหลมๆแล้วเราก็เสียบเหยื่อเข้าไป
โอเคได้
แล้วปลามันก็จะกัดตรงนั้น
โอเค อ่าไป